อันนี้งานมันแก้วนะคะ อันนี้ผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามกำลังยางทักทาย
เชิญเลยนะคะ
แม่ค้าค่ะ
แล้วนี่ให้ผู้ว่าขายให้ผู้ว่าขายให้ เนี่ยค่ะ ร้อยอ่ะเอาแค่ถือตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
อันนี้ประชาชนกำลังซื้อมันแก้วน้ำผู้ว่าจังหวัดนะคะ
เอายื่นหน้าออกมา เนี่ยประเดิมประเดิมประเดิม
ประเดิมประเดิม
ประเดิมค่ะ
ท่านผู้ว่ามาขายมันแก้วเพื่อพี่น้องเกษตรกรดีใจป่ะแม่ เอาแม่สัมภาษณ์ที่นี่ผู้ว่าเพิ่นสิมาขายมันแก้วซอยดีใจป่ะค่ะ
พวงละห้าสิบบาทเด้อพวงละห้าสิบบาท
มา
คุณนายค่ะ พวงละห้าสิบขอบคุณขอให้รวยขอให้รวย
ข้างหลังค่ะพี่พี่ข้างหลังค่ะข้างหลัง
เอาร้อยค่ะเอาไปให้อีกร้อยหนึ่งเอามาอีกแม่มา เลยเลยเลยเออยกเลยเออเออ โอ้สุดยอดเลยคือมันแก้ว
โอ้ยรวยๆเด้อรวยๆเด้อมีความสุขเด้อท่านผู้ว่าคุณนายมาขาย
คนเห็นนั่นผู้ว่าจังหวัดขายมันแก้วคนก็ซื้อหลายเนาะค่ะพี่น้อง
บ้านไหนนี่
อันนี้ผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามนะคะ
โอ้รวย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 สาธุค่ะค่ะอ้าวซื้อมันแก้วเปล่า
อันนี้คุณนายค่ะ คุณนาย
ซื้อมันแก้วใช่ไหมอ้าวมาซื้อมันแก้วอ้าวเอามาเร็ว
เอามามามาแม่มาเอา
สวยมากค่ะ
อ้าวมันแก้วเอามาเร็ว
เอาจะถุงเอามามามา
เท่าไหร่
เอาลอยหนึ่งลอยหนึ่ง
โอ้ยขายดีเทน้ำเททาละพี่น้องมือนี้
เอามาเลยจ้าไหนเอามาเลย
แล้วตลาดนัดค่ะเอาเฮงเอาเฮงค่ะ
นายขายเนี่ยนายขาย
ผู้ว่าราชการ
ท่านคุณนายขายให้สุดยอดเลย
อันนี้คุณนาย
ให้มันมันได้ด้วยเด้อสุขภาพดีเด้อ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้นายอำเภอค่ะ บรบือนายอำเภอบรบือค่ะ ท่านปรีชาพงศ์ เอาของแฮนไป เออของแฮนไป
ซอยขายมันแก้วอยู่อำเภอบรบือนะครับผู้ใดผ่านมาอำเภอบรบือ
ผู้ใดผ่านมามักซื้อเด้อค่ะเด้อ
นะครับพี่น้องครับทางไป จังหวัดมหาสารคามครับจะมีชาวบ้านนะครับขายมันแก้วอยู่นะครับ
เอาไว้ก่อน
ตีมัดลอยพี่น้องครับที่นี่นะครับจะเป็นของขึ้นชื่ออำเภอบรบือ
เอาเปลี่ยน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  เอาเรียกเอาเรียกเอา
อันนี้คือคนซื้อมันแก้วค่ะ
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ขายค่ะ
นี่นะมันก็ได้เกียรติจากท่านผู้
เป็นให้เกียรติเนาะค่ะเนาะวันนี้มางานพอดีคนมาซื้อมันแก้วเพิ่นก็เลยขายคุณผู้ว่ากับคุณนายนะคะ
พี่น้องนะครับ ชาวบรบือ
สุดยอดเลยค่ะ
นะครับ
ท่านนายกของสิบโลสิบวงนะ ได้รวม
ขอบคุณค่ะ เป็นสินค้าของของอำเภอบรบือเนาะค่ะพี่น้อง งานมันแก้ว
ค่ะมัน ค่ะเกค่ะหวาน มาจากสวนค่ะ คัดมาอย่างดีแล้วค่ะ ปลอดสารนะคะ
เป็นบุญเป็น โอกาส
มันแก้วปลอดสารขายดีบ่ค่ะแม่มื้อนี้ขายดีบ่ค่ะ
ได้ขาย
ได้จักร้อยแล้วค่ะ โลเท่าไหร่ค่ะแม่
ราชการจังหวัด ท่านนายกเรา
โลเท่าไหร่จ้า
ขายเป็นมัดค่ะ
มัดละ
มัดละห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อมัดละห้าสิบบาทด้วยพี่น้อง มัดละห้าสิบบาทค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
มาซอยขายมันแก้วพี่น้อง
นี่ค่ะมัดหนึ่ง
สมัยตะกี้ มันแก้วไม่มาของมา ตอนนี้ตอนนี้เป็นมันแก้วที่มากกว่าเงินล้าน ตอนนี้
เป็นสินค้าของอำเภอบรบือค่ะ
ซื้อผลผลิตมันแก้วเราจะได้ขยายตลาดเพื่อจะเติม จี ดี พี ให้กับจังหวัดมหาสารคาม
ขายดีด้วยค่ะพี่น้อง
เศรษฐกิจพี่น้อง
มัดละห้าสิบบาท
ขายจะให้ขายได้ดี
เมื่อกี้เด็กเมื่อกี้เด็กขายผู้ว่าได้ขายซอยบ่ค่ะแม่
ขายค่ะ
อ๋อได้จังมัดค่ะเมื่อกี้
ของที่ได้ที่มัดค่ะผู้ว่าขายให้
โอ้ผู้ว่าขายให้ดีใจบ่ค่ะ
ดีใจค่ะ
ค่ะอันนี้คือแม่ค้าเนาะค่ะเนาะแม่ค้าที่เป็นมาตั้งขาย
หวานกรอบอร่อยที่สุดในประเทศไทยหรือไม่อย่างไรขอเสียงปรบมือให้พ่อเมืองแม่เมืองสารคามที่ชิม
มัดละห้าสิบสองมัดร้อยหนึ่ง
พี่น้องบรบือต้องภูมิใจที่มันแก้วสารคามเนี่ยเป็นมันแก้ว
ต้องเอาไปไว้จักสองมือเด้อค่ะพี่น้องจังค่อยกินมันจังค่อยสิหวานค่ะ
ไม่จะเป็นน้ำน้ำเด้อ อันนี้เป็นเรื่องข้ามนุษย์พี่น้องเนาะ มันแก้วของเราหวานกรอบอร่อย อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ฟักนะคะซึ่ง
พี่น้องวันนี้มางานมันแก้วค่ะ
ของญี่ปุ่น
มางานปกครองฝ่ายปกครอง มีสมวัวพร้อมอันนี้
เกษตรกร
อันนี้สมหยังค่ะ สมวัว สมปลาปลาหยังค่ะ อันนี้สมปลาขาวพี่น้องถุงเท่าไหร่ค่ะ
ตามนโยบายเศรษฐกิจพอเพียง
ถุงละห้าสิบ
คน
ถุงละห้าสิบมีหกห่อค่ะพี่น้องสมปลาขาวค่ะฝีมือของ
บรบือมหาสารคามค่ะ
พี่น้องบ้านเฮาบ้านไหนค่ะ บ้านโคกกลาง
ครั้งนี้ ดิฉันในฐานะประธานองค์กรธรรมดาเกษียณแล้วร้อย
ของขายหลายอย่างค่ะพี่น้อง สมปลาขาวมัดละถุงละห้าสิบบาท
ที่ อำเภอ
บ้าพี่น้องติดตามผู้ว่าไปอีก
นะคะแล้วก็
อืม สุ่มสุดท้ายแล้ว
ท่านนายกอบต.
ขายซอยประชาชน
บรบือพร้อมท่านที่ปรึกษาในส่วนของท่านนายก ศรีสิน
ผู้โทษจ้ะ
ซึ่งท่านเป็นวิศวกรภาคเอกชน ที่ท่านเป็นสามีของอดีตรอง
อันนี้คือกำลังใจจาก
อธิบดีกรมโยธาและผังเมืองร่วมมาเป็น
พ่อค้าแม่ค้าเนาะค่ะ
ที่ปรึกษาของแผนพัฒนาตำบลบรบือท่านอาจารย์อภิยศ ซึ่งเป็นอดีตผอ.สำนักนโยบายและแผนของอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดต้นเดือนนะคะแล้วก็ในส่วนของดิฉันเองเป็นอดีต
อ่าขายดีอีกแล้ว
เป็นคนบ้านหนองแวง
อันนี้คือผู้ว่าค่ะ
อำเภอบรบือนะคะก็พวกเรามีโอกาสได้ร่วมกับทีมงานของท่านนายกอบต.บรบือร่วมที่จะพัฒนาตำบลบรบือของเราสร้างงานสร้างอาชีพร่วมกับทีมงานห้าเสือแรงงานกระทรวงแรง
นมัสการพระอาจารย์
จังหวัดมหาสารคาม
มื้อนี้มางานปกครองค่ะไปปกครอง
ต่อยอด
ผู้ว่ามาซอย
น้องบ้านเรา มีอาชีพมีรายได้
พี่น้องขายมันแก้วค่ะมางานเปิดงานมันแก้วกันเลยยัง
ยั่งยืนในที่สุด
ผู้ใดมาซื้อกับขายซอยค่ะผู้ว่ากับคุณนายผู้ว่าจังหวัดมหาสารคาม
เกี่ยวข้องกับส่วนใดนอกเหนือจากอุดมการณ์ล้วนๆค่ะค่ะก็ขอพระพรคือคือข้าวแกง มันแก้วในอดีตนั้นโตผลผลิต
เอาพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ